สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโรต์นะคะ ก็จะมาทำนายดวงประจำราศีนะคะเอ่อของกรกฎนะ หัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องของคู่บุญคู่บารมีนะคะของคุณนะ โอเค เดี๋ยวน่าจะขอหยิบไพ่ขึ้นมาจากไพ่ชุดนี้นะคะ กองนี้นะคะ ขอสิบใบเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คู่ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เจอคู่แท้หรือยัง เจอคู่บุญคู่บารมีของคุณหรือยังเนาะ โอเค เอ่อก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็ เข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะ โอเค ต้องขอก่อนก่อนอื่นนีน่าขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูดวง เอ้ย เข้ามาดูดวง ที่เข้ามาดูในช่องของนีน่านะคะ แล้วก็มีบางส่วนแหละที่แบบว่ามีลูกศิษย์ทักเข้ามาดูดวงจองคิวด้วยนะคะ ขอขอบคุณคอมเมนต์น่ารักที่ให้กำลังใจนีน่ากับทีมงานด้วยนะคะ ขอส่งต่อพลังงานดีนี้ให้กับพวกคุณด้วยเช่นกัน และก็ ขอแนะนำอันนึงประชาสัมพันธ์นิดนึง กรณีที่ลูกศิษย์นะคะ ต้องการจองคิวดูดวงกับนีน่า แนะนำขอล่วงหน้าตอนนี้ ล่วงหน้าห้าวันนะ ไม่ใช่สามวันนะ ล่วงหน้าห้าวันเลยนะคะ เพราะว่าคิวนี้น่ายาวไปถึงห้าวันแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ขอขอนิดนึง บางคนทักมาวันนี้ ขอวันนี้เลย ทักเอ่อโอนปุ๊บ ขอดูนี่เลยอ่ะ มันไม่ได้ ล่วงหน้าห้าวันนะคะ อย่างเช่นว่าวันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนแล้วก็ จะคิวไปอีกทีคือที่สิบห้า สิบหกนะคะ โอเคขอขอความร่วมมือด้วยนิดหนึ่งนะคะ ให้ วางแผนในการที่จะเข้ามาดูดวงด้วยเนาะว่าแบบ เออมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ล็อกเวลาแบบ ตัวเองอาจจะแบบเรียกว่าไง อาจจะไม่ได้เวลาตามที่ตัวเองต้องการในแบบนี้นะคะ เพราะว่านีน่าก็จะ จองให้ตามที่ ลูกศิษย์ทักมานะคะพร้อมทุกอย่างเลยก็คือโอเคลองลงเวลาให้ตรงกันตรงกันแต่ว่ามันจะขอล่วงจริงห้าวันนะคะโอเคอ่ะขอดูใบแรกของคุณก่อนนะคะ ก็คือ Queen of Wands นะคะ เอ่อ Death นะคะ Death แล้วก็เจ็ดเหรียญนะ The High Priestess The High The High The High Priestess ออกเสียงผิดอีกแล้ว เอ่อ The Chariot นะคะ <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษไง <laughs> เจ็ดถ้วย นะสองไม้เท้า เวลาที่อ่านไพ่อ่านดวงให้ลูกศิษย์เนี่ย รู้สึกว่ามีความสุขนะ มีความสุขกับการทำงานมากๆเลยนะคะแปดดาบนะคะแปดดาบนะ อืม แล้วก็ strength นะคะ อีกอันนึงก็คือสองดาบ บางคนบอกว่า เอ่อ คือเวลาที่นีน่าอ่านไพ่จริงนะนีน่าจะเป็นคนที่พูดตรงๆมากๆ คือเห็นอะไรคือพูดไปตามนั้น บางทีก็จะพูดให้แบบว่าเขาเรียกว่าไง คือแบบ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราเห็นอะแล้ว มันมันจะเกิดขึ้นกับลูกศิษย์จริงๆนะคือนีน่าต้องทักจะเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็แรงนะคะแล้วก็ เอ่อพูดตรงกับแรงก็จริงพูดตรงแล้วก็แรงตรงๆไม่ได้อ้อมค้อมไม่ได้เฟกไม่ได้แบบเอาอวยไม่ได้อวยใครไม่ได้เอาใจใครเห็นอะไรคือพูดตามนั้นนะคะบางคนก็บอกว่าอาจารย์บางทีอ่ะ เอ่อก็มีบ้างอ่านไพ่ไปทำไมยิ้มไปยิ้มไปบ้างแบบมีแบบขำๆบ้างคือนีน่ารู้ว่าทุกคนอ่ะ เอ่อเศร้าแล้วเครียดแล้วถ้ายังต้องมาฟังอะไรที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็หนักอยู่แล้วแล้วแบบต้องมาเครียดอีกนะพยายามเนี่ยจะให้มันรีแลกซ์ให้มันผ่อนคลายด้วยส่วนหนึ่งเนาะถ้าลูกศิษย์ที่รู้จักนีน่าตัวตนนีน่าจริงๆเวลาที่ได้ดูดูกันคุยกันเป็นชั่วโมงก็จะรู้ว่านีน่าเนี่ยเป็นคนจริงใจกับลูกศิษย์หลายๆคนแล้วก็ติดตามทุกคนไม่เคยทิ้งใครเลยทุกคนน่ะอยู่กับนีน่าเป็นพันคนเป็นพันสองพันคนลูกศิษย์ของนีน่า เขาจะรู้ว่านีน่าห่วงแล้วก็คุยตอบแชทต่อให้มันช้าแต่ก็ตอบ <laughs> เพราะว่านีน่าก็ต้องขออภัยเพราะนีน่าทำหลายอย่างด้วยคือทั้งจะแบบคิวรวมลูกศิษย์ด้วยไหนจะแบบเอ่อเอาเวลาพักเบรกของตัวเองเนี่ยหลังจากสามสิบนาทีไปคือก็แบบรีบมาอัดคลิปให้แล้วก็ไหนจะต้องแบบเอาลูกสาวด้วยตัวเล็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะนอนไม่ค่อยอิ่มหรอกแต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยค่ะกว่าจะเอาลูกนอนได้บางทีลูกงอแงถึงห้าทุ่มหกทุ่มยังไม่นอนก็มีตัวเองก็ต้องรีบตื่นมาแต่เช้าแล้วรีบมาทำงานอะไรเงี้ยนะคะโอเคก็ เออ ก็เหนื่อยเหนื่อยนะแต่ว่าก็อยากทำให้แหละนะคะด้วยส่วนหนึ่งเนาะด้วยใจที่แบบอยากจะทำเป็นวิทยาทานให้ทุกคนด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคือว่าการทำคลิปตรงนี้นีน่าได้ขออนุญาตครูบาอาจารย์แล้วก็เทวดาประจำตัวของคุณพวกคุณเรียบร้อยถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ให้อนุญาตให้ทำเนี่ยจะทำไม่ได้แต่ถ้าคลิปไหนที่ท่านอนุญาตให้ทำได้คือท่านจะเปิดทางให้นีน่าทำนะคะ เอ่อแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยอีกอย่างหนึ่งเป็นการอ่านดวงแบบกว้างๆกว้างจริงๆคนเป็นล้านคนนีน่าอ่านเป็นล้านคนไม่ได้เจาะจงแค่คุณคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเหมารวมว่าเป็นดวงของตัวเองนะคะโอเค อ่าขอมาดูใบแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวขอดูซิว่าชีวิตคู่ของคุณน่ะเป็นยังไงบ้างคุณจะได้เจอคู่แท้รักแท้ของเขาไหมนะคะโอเคนี่น่าดูนาฬิกาเพราะว่าเดี๋ยวจะมี เอ่อนัดกับลูกศิษย์ <laughs> เดี๋ยวมา ขอขอแป๊บเวลาแป๊บหนึ่งประมาณเจ็ดนาที ประมาณเจ็ดนาทีเนาะโอเค อ่าตัวตนของคุณนะคือน่ามองว่า ตัวตนของกรกฎน่ะจะเป็นคนที่ เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนที่ฉลาดมีมันสมอง ไอ คิว แบบเจิดเจิดจรัสเลิศมากแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดีมากๆและเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไวโดดเด่นมากๆเป็นคนที่เจรจาเก่งพูดเก่งคุยเก่งในสังคมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคุณเป็นคนที่โดดเด่นมากๆถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงในสังคมเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่บุคลิกดูโดดเด่นกว่าเพื่อนๆในสายตาคนที่อยู่ใกล้ๆรอบตัว คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่ใจร้อน ใจร้อนทำอะไรคือต้องทำแบบรวดเร็วทำช้าๆไม่เป็น แล้วก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่มีความอดทน เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ คนกลุ่มนี้กรกฎน่ะเป็นคนตัวสูง สูงเพรียว หุ่นดี ผิวสองสี นะคะ บางคนนะ คือต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนเหรียญสองด้าน กรกฎน่ะมีเหมือนเหมือนเหรียญสองด้าน บางทีที่น่าเห็นภาพอาจจะแบบเป็นบุคลิกดูโดดเด่นของคุณ แต่ไอ้บางอย่างที่ บางคนว่าอาจารย์หนูก็ไม่ได้สูงนะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบหุ่นพอดีแบบ หญิงไทยว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มองว่าคุณเป็นคนหุ่นเพรียวนะคะ มองว่าเป็นแบบนี้นะ บางคนมีไฟอยู่ที่ปาก มุมปากเล็กๆเนาะ บางคนเนาะ คือนี่น่าที่น่า ทุกครั้งเลยอะที่เวลาได้อ่านไพ่ของอ่านอ่านไพ่อ่านไพ่ เวลาที่ได้อ่านไพ่ของชาวราศีเนี่ย คือมักจะเจอไฝที่มุมปากของเขา เขาเป็นคนที่พูดเก่ง คุณเป็นคนที่พูดเก่งที่น่าบอกว่าทำไมคุณเป็นคนช่างเจรจาพูดเก่ง คือคุณจะมันน่าจะมีลักษณะประมาณเนี้ยอยู่ตรงมุมปากตรงมุมไหนสักมุมใดมุมหนึ่งแหละนะคะ ของคนราศีนี้นะ แล้วคุณเนี่ยเป็นคน คือถ้าเป็นผู้หญิงนะที่น่ามองว่า เอ่อ หน้าตาของคุณอะ โดยทั่วๆไปโดยรวมของราศีนี้นะ จะตาเหมือนตาชั้นเดียวอะตาเล็กๆอะตาเล็กๆบางๆ แล้วก็จมูกเล็กๆโด่งๆ แล้วก็จะริมฝีปากเนี่ยคือเวลายิ้มจะยิ้มชอบยิ้มมุมปาก ยิ้มหวานๆอะไรเงี้ย อ่อนโยน อ่อนโยนมากๆ อันนี้คือบุคลิกตัวตนของคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ถามว่าจะมีคู่แท้เขาไหม ถ้าพูดถึงปีนี้นะ จริงๆมันจะหมดปีแล้วเนาะ อีกสองเดือน ถ้าพูดถึงว่าปีนี้กรกฎน่ะยังหาคู่ไม่ได้ บางทีกรกฎอึดอัดใจมาก เจอคนที่รู้สึกว่ามันจะใช่ แต่ทำไมคบๆกันไปสักแป๊บนึง เฮ้ยมันไม่ใช่ว่ามันแอบมีคนอื่นเก็บซ่อนไว้อยู่ บางทีมันโกหกเราด้วยนะว่าที่มันไปทำงานเนี่ย มันไปทำงานต่างจังหวัดนี่คือมีมีงานทำไปต่างไปต่างจังหวัดนี่ไปทำงาน จริงๆมันไม่ใช่ เขาน่าจะโกหกเราด้วยซ้ำ ถ้าประเภทคนที่มีคู่แล้วนะ โกหกเราว่าไปทำงานจริงๆไปแอบมีผู้หญิงไปหาผู้หญิง หมายถึงว่าบางทีไปทำเขาไปทำงานต่างจังหวัดเขามีผู้หญิงอีกคนนึง มีผู้ชายคนนึงแอบซ่อนไว้อยู่แล้วไม่บอกคุณ มีการเที่ยวไปหากันบ่อยๆด้วย คือทำไมนี่น่า เอ่อ ขึ้น ขึ้นเรื่องปุ๊บก็คือพูดเรื่องผู้หญิงเลย โดดเด่น เพราะมีผู้หญิง ต้องบอกก่อนว่าเห็นกรกฎ แฟนของกรกฎ แอบซุกซ่อนคนอีกคนนึงเอาไว้อยู่ แล้วก็ไม่ได้บอกกรกฎนะคะ มองว่าเป็นคนต่างจังหวัดด้วยนะ อืม มองว่าเป็นคนต่างจังหวัดด้วย นะคะ เอ่อ แต่การไปของเขาเนี่ย หมายถึงคนที่มีคู่เนาะ การไปของเขาเนี่ยนะคะ หมายถึงคู่รักของคุณเนี่ย เขาไปในลักษณะที่เหมือนกับว่าไม่ได้ไปด้วยตัวของตัวเอง ไม่ได้ไปด้วยตัวของตัวเอง หมายถึงว่า เอ่อ ไม่ได้ไปเพราะจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างชักจูงชักนำให้เขาไป เหมือนมีอะไรบางอย่าง เหมือนเป็นเงาดำผลักตัวเขาให้ไปให้เขาไปผลักให้เขาไปตลอดเวลาประมาณเนี้ยแล้วคนที่เขาคบค่อนข้างเป็น เป็นคนลักษณะดูแบบ นิสัยดูลึกลับซับซ้อนมากๆเป็น เป็นเหมือนแบบ ทั้งขาวทั้งดำ มองทั้งว่าทั้งขาวทั้งกับทั้งดำด้วยเนาะอืมนะคะ อ่ะบางคนที่น่าเห็นนะอาจจะแรงนิดนึงนะบางคนที่น่าเห็นนะบางคนนะสามีไปติดผู้หญิงกลางคืนเพราะว่าผู้หญิงที่น่าเห็นอะหนึ่งเป็นผู้หญิงกลางคืนหากินแล้วก็ต้องการคนเลี้ยงมองว่าเป็นแบบนี้นะอย่าเพิ่งโกรธเพราะว่าขอพูดความจริงนะคะขอให้แบบรับให้ได้ก่อนเนาะแต่บางคนไม่มีบางคนไม่มี บางคนบอกว่ามีแฟนอยู่สามีสามีอยู่แต่เขาไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงสามีหนูดีอยู่นะอะไรแบบเนี้ยบางคนดีนะบางคนดีเอาแป๊บนึงนะ เออ อ่าเดี๋ยวขอแป๊บนึง บางคนดีอยู่บางคนไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงหนึ่งบางคนนะบอกว่าเออภรรยาของตัวเองเนี่ยดีอยู่แล้วคือไม่ไม่ได้มีใครเลยค่ะจริงบางคนน่ะดีไม่มีอยู่แล้วแต่บางคนน่ะมันมีไงมันเป็นภาพมันตกในตำแหน่งของคำว่าความรักชีวิตคู่บริวารของคุณคือน่ามองเห็นภาพว่าคนรักของคุณน่ะเขาดูอึดอัดอึดอัดใจเวลาที่อยู่กับคุณมีแต่อยากจะออกไปข้างนอกอยากจะออกไปหาใครก็ไม่รู้อะไรทำนองเนี่ยแล้วก็คิดสวนทางกับคุณมากคิดขอแยกทางคุณอยู่ตลอดเวลาคิดไม่ตรงกันคิดไม่ลงรอยกันเพราะฉะนั้นนี่น่ามองว่า ปีนี้ของชาวราศีกรกฎเนี่ยหนึ่ง คุณอาจจะยังไม่เจอคู่แท้หรืออาจจะหมายถึงว่าเจอแล้วแต่ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีหรือสองอาจจะหมายถึงว่าเป็นลักษณะเหมือนแบบ เอ่อ เป็นลักษณะที่แบบว่า บางคนยังไม่เจอคู่ด้วยซ้ำแต่แค่คุยคุยกันคบๆกันเท่านั้นแล้วก็กำลังศึกษาใจกันอยู่แต่ มันไม่สมหวังคบกันไปแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้ต้องขอแยกทางอะไรแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะโอเค อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูซิจากไพ่กองนี้นะคะว่าเอ่อขอดูว่าตอนนี้ ตอนนี้นะคะถ้าคนที่กำลังมองหาชีวิตคู่คู่แท้คู่บุญคู่บารมีของตัวเองเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอไหมเป็นแบบไหนยังไงนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวนีน่าขอเปิดไพ่ชุดนี้ให้นะอืมขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะกองนี้ว่าเอ่อคุณจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีของคุณไหมเพราะว่าที่น่าเห็นภาพน่ะ ตอนนี้คุณยังไม่ได้เจอคู่บุญของคุณเลยนะคะมันเป็นเหมือนวิบากกรรมที่มาชดใช้กรรมให้กันมากกว่าเนาะคู่ของคุณเขาน่าจะเป็นคนในเครื่องแบบด้วยซ้ำนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เป็น เหมือนเป็น อะไรนะเป็นทหารตำรวจวิศวะอะไรประมาณเนี้ยนะคะมองว่าเป็นแบบนี้นะโอเค อ่ะเดี๋ยวนะ คนรักของคุณน่าจะแบบไม่ได้อยู่กับคุณ ไม่น่าจะได้อยู่กับคุณ น่าจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศบ่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตัวคุณเองก็ ไม่ค่อยไม่ได้มีเวลาให้เขาด้วยหรือเปล่ามัวแต่ทำงานธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ มีความใฝ่ฝันทุกอย่างเลยอะคือมันเหมือนมีภาพอะไรบางอย่างในสมองของคุณเยอะต้องที่ต้องทำเลยทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาโฟกัสเรื่องของชีวิตคู่อะไรแบบนี้ก็เหมือนได้เหมือนกันนะคะคอยดูว่า คุณนะคะ ถ้าบางคนนะ เอ่อจะเจอคู่แท้คู่บุญคู่บุญคู่บารมีของตัวเองหรือเปล่าเอาเอาแป๊บหนึ่งลิ้นพันกันละ เพิ่งจะ อ่า โอเค จะได้เจอไหมเหรอ คือเจอนะ เจอเป็นกัลยาณมิตร นิสัยค่อนข้างดูเหมือนเด็กนิดนึง เจอกัลยาณมิตรที่จะมาเป็นเป็นลักษณะเป็นเอ่อเป็นคู่ของคุณแต่ดูเป็นแบบเขาน่าจะดูเด็กด้วย แต่ว่าถามว่าเป็นคู่บุญไหมคู่บุญคู่บารมีไหมมันยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มองว่าขาดไปตั้งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ กว่าจะมาเป็นคู่บุญคู่บารมีได้ มันเติมบุญให้กันเยอะๆนะ เพราะว่าคู่ของคุณน่ะตอนนี้มันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันเลยคำว่าคู่กรรมมาแล้วอะ แค่ส่วนหนึ่ง เลยน่ะมาเติมเต็มให้กันนะคะ อืม แต่บางคนบอกว่าอาจารย์คะทำไมมันดูแบบยากจังเลย เพราะว่าฝั่งคนรักของหนูอ่ะเขาอ่ะมีนะเขามีคนอื่น มีผู้หญิงคนอื่นแอบซ่อนไว้เหมือนที่อาจารย์บอกอะไรเงี้ยเขาแอบไปหากันไปเจอกันอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ อืม ตัวเองน่าจะคิดว่าแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าพี่เออไม่ใช่พี่ ติดปาก เพราะว่านี่น่าเห็นเป็นประมาณนั้น แต่ถามว่าเป็นคู่ไหมเป็นแหละ เป็นกัลยาณมิตรมากกว่านะคะ แต่เติมบุญให้กันอีกเยอะๆหน่อยนะถึงจะได้คู่แท้มานะคะ โอเค ขอดูให้อีกซิว่า ขอดูไพ่ชุดนี้นะคะ ไพ่กองนี้นะ ได้มาหมายค่อนข้างสวยมาก ฟุ้งฟิ้งเลยนะคะ รูปภาพ ขอดูว่า ไพ่ชุดนี้นะคะ ท่านอยากจะเล่าเรื่องอะไร ท่านอยากจะบอกอะไรคุณนะ อืม Oracle ไพ่ Oracle อ่ะ โอเค ดูใบแรกของคุณนะ จริงๆอ่ะคุณเป็นคนเข้าสังคมนะ เป็นคนเข้าสังคมมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย เจอคนที่ถูกใจเยอะแยะมากมายนะคะ เจอคนที่แบบเหมือนจะเข้ากันได้ เออ เหมือนจะเข้ากันได้ ถูกคอกันอะไรแบบนี้นะคะ คุณน่าจะได้เจอนะคะ อืม อืม คือ ตอนนี้ภาพที่นีน่าเห็นอะ ตัวคุณน่ะ อาจจะเหมือนอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวในสังคมในช่วงเวลาเนี้ย เมื่อก่อนคุณอาจจะมีคู่เข้าสังคมบ่อย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าการเข้าสังคมของคุณน่ะ เพื่อนๆของคุณรุ่นเดียวกันกับคุณน่ะ เขาไปมีคู่กันหมดแล้ว มีคู่ มีคู่แท้กันเยอะกันจนหมดแล้ว เหลือแค่เราคนเดียวทำไมโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่อย่างนี้ ทำไมยังหาไม่เจอยังหาไม่เห็น ทั้งๆที่ฉันก็แบบเข้าสังคมอยู่นะ มีเพื่อนฝูงเยอะนะ แต่ทำไมฉันเหมือนแบบ เหมือนอยู่คนเดียวว่าอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนหงส์อ่ะเหมือนหงส์อยู่ในฝูงอะไรบางอย่างอ่ะอยู่คนเดียวโดดเด่นคนเดียวแต่ทำไมหาคู่ยากจังเลย นี่น่าไม่ได้บอกว่าเป็นอีกาในฝูงหงส์นะ เออบอกว่าเป็นฝูงหงส์มากกว่าไม่ใช่บอกว่าเป็นหงส์บอกว่าเป็นหงส์อยู่ในฝูงกามากกว่านะ <laughs> เป็นหงส์ซะมากกว่านะอยู่แบบโดดเด่นคนเดียวมากแต่ไม่มีคู่ยังหาไม่เจอแต่เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักคุณก็น่าจะมีคู่กับเขานะ เดี๋ยวคู่แท้ของคุณเขาก็มาคุณน่ะไม่ได้ขาดคู่หรอกเดี๋ยวคู่แท้ของคุณก็มาเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะเป็นคู่ที่แบบว่าเขาจะเป็นชีวิตของคุณเขาจะเป็นชีวิตจิตใจของคุณเป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะรออีกหน่อยนะรออีกหน่อยนะ จะเข้ามาเติมเต็มให้กันบางอย่าง จะเข้ามาเติมเต็มกัน ในสิ่งที่คุณเคยขาดหายไป อืม เข้ากันได้ดีนี่น่ามองว่าเข้ากันได้ดีนะเพราะว่าใบที่น่าได้หยิบขึ้นมาคือมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะได้ออกไปท่องเที่ยวโลกภายนอกด้วยกันมันเหมือนได้แบบ เหมือนคุณค้นหาชีวิตคู่คุณมานานแสนนานรอคนคนนั้นที่จะเป็นคู่แท้ของคุณมานานมากสุดท้ายคุณกับเขาก็จะได้เจอกัน สุดท้ายคุณก็จะกับเขาจะได้เจอกันนะคะเห็นไหมช้างสองตัวเนี่ยจะได้เจอกันนะคะคุณอาจจะได้เจอเขาอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติเจอเขาในที่ที่แบบว่าเป็นเหมือน เป็นเหมือนอยู่ บางคนนะชอบเที่ยวธรรมชาติไปกางเต็นท์กลางภูเขาตามภูเขาอะไรเงี้ยไปเหมือนแบบไปเจอกันตามอุทยานแห่งชาติอะไรประมาณเนี้ย คู่ของคุณนะ อืม ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะ ไม่โดดเดี่ยวแล้วไม่โดดเดี่ยวแล้วช่วงเวลานี้คือคุณผ่อนคลายปล่อยวางลงกับชีวิตหลายๆอย่างก่อนนะคุณจะไม่โดดเดี่ยวแล้วนะแล้ววันหนึ่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคุณนะคะท่านจะอวยพรให้คุณเพราะว่าตอนนี้ท่านจับมือคุณไปด้วยพร้อมๆกันกับคุณอยู่นะท่านจับมือคุณไปพร้อมๆกับตัวของคุณเองนะคะท่านบอกว่าอย่าปล่อยมือท่านถ้าเชื่อใจท่านก็อย่าปล่อยมือท่านให้เชื่อมั่นในตัวท่านว่าว่าสักวันหนึ่งนะ ว่าสักวันหนึ่ง ท่านจะประทานพรคนที่มาจะเป็นคู่ของคุณให้นะคะท่านบอกกับนีน่าแบบนี้นะ อืม จักรวาลกำลังจัดสรรให้คุณอยู่นะคะจักรวาลจัดสรรให้คุณอยู่นะคะท่านบอกว่า เอ่อ ท่านกล่าวถึงคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันล้วนแต่มี วิบากกรรมเป็นของตัวเอง นะคะล้วนแต่เกิดจากการกระทำล้วนแต่เหตุและผลทุกอย่างเลยมันมีเหตุและผลเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งสงสัยอะไรมากนะคะและสักวันหนึ่งจักรวาลจะส่งมอบสิ่งดีๆเข้ามาหาที่ตัวคุณนะพลังงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ อืมอย่าเพิ่งปฏิเสธอย่าเพิ่งปฏิเสธอะไรถ้ามันยังมาไม่ถึงคุณลอง ตอบใจตัวเองว่า ใช่เขาคือคู่คุณเขาใช่เขาใช่แล้วก็ใช่ใช่ใช่อะไรที่มันไม่ใช่โนไปเลยค่ะไม่ต้องรับมานะ เออ จะมีคนที่จะเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณเร็วๆนี้ เขาวางหัวใจไว้ที่คุณนะ เขาวางไว้หัวใจไว้ที่คุณ คุณเห็นรูปหัวใจป่ะอยู่ตรงฝ่ามือเนี่ย เขาวางหัวใจไว้ที่คุณ รอเขาหน่อยนะคะ คู่แท้ของคุณนะ จักรวาลส่งมาให้ มันทำบุญเติมบุญเยอะๆ ทำบุญเติมบุญเยอะๆสิ ท่านบอกแบบนี้ ถ้าอยากจะได้เจอคู่แท้นะคะ เติมบุญเยอะๆนะ ทำบุญด้วยอะไรคะ ถึงจะเจอกัน อืม เดี๋ยวนะ บางคนนะ ถ้าอยากจะมีคู่แท้นะคะ เจอคู่บุญคู่บารมี นีน่าแนะนำว่าเวลาทำบุญนะคะ ให้ทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ เป็นกระสอบไปนะ นีน่าเองเวลาไปทำบุญยังทำเป็นกระสอบ เป็นกระสอบ เป็นกระสอบใหญ่ๆ กระสอบละ กี่โลห้า ไม่รู้กระสอบ กระสอบละพัน กระสอบใหญ่ๆน่ะ ที่สองสามกระสอบอะ ถ้าคุณอยากให้คุณมีคู่แท้จริง แนะนำว่าให้ทำบุญด้วยข้าวเป็นกระสอบเลยนะ แล้วคุณจะเจอคู่แท้ เขาจะเข้ามาจริงๆเลยนะคะ บอกว่าแบบนี้เลยนะ เจอสิ เจอ เจอแน่นอน คู่แท้ของคุณ เจอเป็นคู่บุญคู่บารมีด้วยนะ เจอเป็นคู่บุญคู่บารมี ท่านจัดสรรมาให้คุณเรียบร้อยนะคะ จักรวาลจัดสรรมาให้คุณแล้วเห็นไหม เป็นไพ่ที่สวยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งกังวลนะคะ ว่า เออฉันจะไม่มีคู่จริงๆเหรอเนี่ยเออมันอาจจะเป็นแค่เฉพาะช่วงปีนี้เท่านั้น ปีหกสี่เท่านั้น ปีหกห้าไม่แน่ คุณอาจจะได้เจอคู่แท้ของคุณจริงก็ได้นะจ๊ะ โอเค อ่ะ มีประมาณนี้ใช่ไหมคะ ของเอ่อชาวราศีกรกฎเนาะ โอเค นี่น่ามองดูเวลาเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีอีกเคสหนึ่งคิวรอถือสายรออยู่ โอเค ก็ได้เวลาพอเหมาะพอสมควรนะคะ เอ่อ มาแบบลักษณะแบบมาเร็วเคิมเร็ว ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเยินเยอะ พูดมากเจ็บคอ พูดมากเจ็บคอ <laughs> ไม่ต้องพูดมากนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ในช่วงโควิดนี้นะ โอเค ถือศีลกันให้ครบห้าข้อนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในอีก อี พี หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย